อุ๋งอิ๋งเฮ็ดข้างเดียวบ่ได้นะลูกมันต้องเอาอีกข้างหนึ่ง
เอาแผนกเวทียกมือคร
เอาเอา
ับ
หนวดหนวดทางนี้ให้แม่นำแหน่อุ๋งอิ๋ง
แผนกติดตั้งแผนกเวทีแผนกจอ
หนวดทางนี้ให้นำแหน่
แอล อี ดี
เออเอออ๋อมันต้องดึงก่อนติ
จอ แอล อี ดี ไปใช้จอ แอล อีดี
ป๊าดเอาคือลั่นดีแท้
แสงสีเสียง อ่า
เออ เออ
หมอลำครับ
เออ
อาจารย์นักดนตรี
เขาต้องยกทุกแผนก
หมอลำไง
อีหล่าต้องยก
แม่ยกแทนหนูแล้ว
คือบ่ยกสองมือเพื่อข่อยนำเอานิ้วโป้เด้นิ้วโป้เห็นไหน
มือกลองอยู่ไหนมือกลอง
เอานิ้วโป้คือบ่ดังวะ
สองคนเนาะเออครบแล้ว เห็นแต่หน้าเต้ยบ่เห็นหน้าเตา
มื้อนี้สิแต่งหน้าธีมหยังจ้ะ มื้อนี้สิแต่งหน้าธีมหยังนี่
โซเฟอร์อยู่ไหนครับทีมโชเฟอร์ครับ
ปีกำลัง
ทีมโชเฟอร์
เรากำลังประชุมกันนะคะในวันนี้
พี่พี่อย่ามาพี่อย่ายืดไทยรถนี่วะขยับขึ้นมาลูกขยับขึ้นมาอย่ายืดไทยรถ
นางกับลูกสาว
ขยับขึ้นมาเพียงเว้นมองบ้างเยอะ
ลูกสาวหนวดให้
อย่านั่งตามใจอัตภาพตัวเอง
เออสวง
แม่อย่า
สวงดีได้ล่ะนางเฮ็ด
อย่ามาเหนียงซ่วงแม่ไม่ได้นะ
นั่งมือ
แดนเซอร์
นั่งมือแข็งนั่งเฮ็ดดีดี
ผู้ใดอยู่ในหลุมอยู่ก็ออกมา
มาถึงก็โดนทรมาน ตอนแรกดึงมือนี่ไปยังเคียงอยู่พี่น้อง เรา เอายิ้มยิ้มยิ้มหวานยิ้มหวาน
ทุกวันพฤหัสนะครับ ปกติสถิตได้ยังที่ซูเมอร์ยังดีครับ
เอา ยิ้มหวานก็เบ
แต่ว่าถือว่าให้เข้าใจตรงกันว่า
ยิ้มหวานแบบไหนก็เบปากเสียกัน
ให้เป็นทุกวันพฤหัสโดยไม่มีเงื่อนไขนะครับ ถ้ารู้ตัวเอง
วันนี้เราเข้ามาประชุมนะคะ
ว่า เป็นสมาชิกสาวน้อยเพชรแพงทุกวันพฤหัส
วันนี้เป็นวันครู
นะครับ
วันพฤหัสนับเป็นวันครูเราก็จะรวมตัวกันไหว้พระอาทิตย์ละหนึ่งครั้งเป็น
เราจะทำการสวดมนต์ไหว้พระ แต่ว่าสิมีประชุมประจำเดือน
เป็นประชุมย่อยไปในตัวแม่นบ่คะพี่ปอถือว่าเป็นประชุมย่อยไปในตัวเนาะ
พฤหัส อีหยังเดี๋ยวแจ้งกันอีกที่ครับ คือต่อจากไหว้พระ
บ่แล้ว เอา
นะครับแต่ว่ามือประชุมประจำเดือนก็ต้องมาทะเวียนไปดีเพราะว่าไหว้พระแต่สิเดบ่แม่นหนึ่งทุ่มสี่สิบห้าเลย
เอา สิแล้วคันว่าเป็นผู้ชายก็เป็นสิล่ะ คันว่ากับผู้ชายตัวเองจ้ะ
นะครับถ้าวันไหนมีประชุมประจำเดือน เนาะประชุมประจำเดือนก็ต้องเริ่มจาก
เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังเนี่ย สิสิอันนี้ติ เออ
เดี๋ยวจะแจ้งกันอีกที่ นะครับเอาทุกคนวางโทรศัพท์ไว้นะครับห้ามไลฟ์สดห้ามบันทึกลง
พี่ที่
โซเชียลนะครับต่อไปก็เป็นการไหว้พระครับเป็นการพูดคุยกันในบ้านเฮา ติดตัวนะครับ
ประชุมประจำเดือน
ตั้งจิตให้มีสมาธินะครับก่อนสวดมนต์ไหว้พระ
วันนี้เป็นวัน
สมาชิกสาวน้อยทุกๆ
เป็นยังล่ะ
มันไปแกล้งกันแล้วมือมันถือเอง
คนนะครับหันมาทางด้าน รถตู้นะครับ
นั่น ไปแกล้งเขาเจ้าของเจ็บอ่ะ เฮ็ดผู้นั่นเฮ็ด
แจ้งของเองแต่ของเจ็บเอง
เฮ็ดผู้นั่นผู้นี่ไปเนาะ คนบ่ดื้อเนาะ เออนั่นตี
พ่อตัวเอิ่นพ่อตัว
ทุกคนตั้งจิตให้มีสมาธินะครับ
ตีเขาบัดนี้
ทุกคนกราบสามครั้งครับ
เจ้าของเจ็บแล้วตีเขา
ขอบ
ขอบท้องคือสิดีเลยเนาะ เอา
มาที่เจ้าของหยอเขาเด
บัดทีตัวเองเนาะคนนั่นคนนี้น่ะ
เล็บเล็บยาวๆสวกเอาสวกเอา
จกขี้ตะแลไปแล้วดื้อไร
มันก็เลื่อนหมดสิ
แล้วมันเฮ็ด
มาที่จะ
จะอยู่ที่ เนาะ ครับ
เอาประชุมแล้วประชุมแล้ว
สวัสดีครับสมาชิกคร
สวัสัดีค่ะ
บ
ไหว้พระฮอกกะเลียวพี่น้องเอา
ถือว่าเป็นการพูดคุยปรึกษาหารือกันหลังจากสวดมนต์ไหว้พระ
เดี๋ยวเก็บบรรยากาศหลังประชุมสู่พี่น้องเบิ่งอีกรอบค่ะ
นะ
ใครหยุม
คุณครูคะคุณครูคะคุณครูคะเขาหยุมหัวกัน
โอ้
ใครหยุม
เขาหยุมหัวหนูแล้วตอนนี้
โอ้ยเขาเขาเลิกหยุมกันแล้วก็หยุม
เขาบายหัวเฉย
เขาหยุมหนูแทน
ของสิบห้าหางท้องนี่พาด้วย
ๆเขาบายหัว
ไปเอาของดีแล้ว
เอา
อันอยู่หัว
เขาหยุมหัวครูแล้วลูกครูก็ไม่รอดลูก
ไปบังแฟนแม่ไปบังแฟนแม่แล้วเนาะ
เต็ง มันเต่งอีหยังอีกแล้วเต่งคนไหนนี่เต่งเต่งบ่ไหวแล้วเต่ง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 
พูดไปเอาของดีค่ะ อาจจะแบบ
ไปเอาของรักษาไปเอาของรักษา
ช่วยบอสหน่อยสิ
โอ้ยส่อหอมอัน
ไม่ได้ติ๊บหรอกค่ะ
ส่อหอมนมใหญ่โพดของอันเพิ่นบ่กล้ามาอยู่น้ำดอก ไปรับของดีอีหลาได้แล้วไปลูก
ของดีหยัง
พระเอาพระมาฝากผู้ละองค์
ไม่ได้ทั้งวันเลย
มื้อนี้อีหลาออกฉากได้อีหลาออกฉากบ่ เงี้ยวไม่ได้ออกฉากเลย บินจากโมงมื้อมื้ออื่นอีหลาบินจากโมงเจ็ดโมงเช้าไฟล์เจ็ดโมง แล้วคอนเสิร์ตช่วงอุ๋งอิ๋งกันอาจจะประมาณห้าทุ่ม
ห้าทุ่มกับ
เที่ยงห้าทุ่มครึ่ง
เที่ยงคืนกว่าจะทำอะไร
อืม ที่เก็บศาสตร์
หญิงหญิงเขาจะเงือผ่าหญิง หญิงหญิง พี่ขาขออนุญาตนะคะพี่ มาเหนียงซ่วง
บอโจ
คุณครูคะเขาเขานิ่งกันค่ะ
เขาหนิ่งกันทำอะไรอีก ทำไม
เขานิ่งกัน
ทำไมไม่ทำสอยกันจะไปหนิ่งกันทำไม
นิ่ง
หรือจะให้ครูทำกันก็หลบไปอ๋อ
นิ่งช่วงค่ะ
เอาเหรอ
ไม่ใช่นิ่งเนี่ยเนี่ยให้เขาเฮ็ด
เอาหย่อซ่วงกัน
นั่นมันเลื่อนหมดแล้วเนี่ย คือกุ้งอิงหย่ออยู่เนี่ยโอ้ย ย้อนแสงบ่
คุณครูอย่าย้อนค่ะเพลงยังไม่ขึ้นคุณครูอย่าย้อน
คนละยอด ทางนี้บอสก็กำลังให้ของดีพี่น้อง สวัสดีคุณพ่อค่ะสวัสดีค่ะ
เราห้องเรียนลูกผู้ที่รถผ่าน
ผู้ขี่รถผ่านพ้นอันรถนู้นแล่นได้แปดสิบ เบิดไป มารับของดีก่อนเริ่มทำงานมาคุณแม่เลยไปค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอเงินหน่อย
มีเงินนะสิมามีเสียงตีดังบวบบัดนึง ขอบคุณค่ะ อีหลาได้ไปลูก ของดีของดี
ที่วัดไทยถูกพอลงมันคือสังกระจายแต่มัน
<laughs>
คือตาเด็กสมบูรณ์มัน
อีหลีนะ
แต่ไปหมอนอิงเอาไป นั่งรถเข้าไปเอาเด้อ
ถามพอเธอน่ะให้มันแล้วตอนนี้
เด็กหญิงอุ๋งอิงเนี่ยเป็นชอบแกล้งเพื่อน เดี๋ยววันนี้นะครูจะลงโทษโดยการให้ไปยืนคาบไม้บรรทัดอยู่หน้าห้องเรียนเลย ชอบทำเพื่อน
บายนะคะบายบาย
เพิ่นกำลังโทรหาแม่อยู่เกาหลี
ไป
คุณครู
โอ้คุณแม่เจ้าภาพบ่ โอ้คุณนายผู้บ้าป่ะสั่น ทีหลังอย่าบ้าเพื่อนแล้วลูก
คนละว่า
ผู้บ้าเตียโอเค
เกียบแล้ว
ก็เหมือนกันเลยกับคนละนิ่ง
มันบ่แม่นนิ่งกันเฮ็ดจั่งซั้นหมายถึงเขาหมายถึงนิ่งแบบนี้แหมนิ่งส่วงนี่แหม
บอกแล้ว บอกแล้วว่าเป็นคนอีสานมัน นิ่งสวงวะ นิ่งสวง นี่ละชูเป็นคนอีสานน่ะมันวุ่นวายเรื่องภาษา
ครูบ้านน้ำท่วมเหรอคะ
พอดีว่าครูน่ะเป็นคนตีนเปื่อมครูใส่เกือบธรรมดาไม่ได้มันจงมองไว้เยี่ยมเหยียบหนาม
คุณครูใส่เกิบบูทเนี่ยมันเหม็นนะเนี่ย
ไม่ใช่เวลาครูใส่เกือบสูบเหมือนอีล่าน่ะส้นน่องครูมันมักจะแป๊ดออกมามันกลายเป็นการแบบเหลือมองไว้ให้เหยียบหนามหลายเกินไป บางทีมันมักเหยียบหนามนะเท้ามันแป๊ดออกจากเกือบนะ
อ่า อ่า
ครูก็เลยต้องใส่บูทไว้ มันก็ดีอยู่อย่างน้อยก็ส้นน่องไม่แตก ก็มันก็ดีอ่ะมันก็บาวุ่นเลยอ่ะ
ว้าวุ่น
ใช่
แต่ว่าคุณครูใส่เกิบบูทบ่อยๆนะเดี๋ยวนี้น่ะ
ไปแต่ง ครูเริ่มรู้สึกว่าพื้นมันเริ่มซอดแล้วแหละครูก็น่าจะได้ซื้อคู่ใหม่
มันจะไม่ได้ป้องกันอะไรแล้ว
ใช่แบบพื้นมันเริ่มซอดวันนั้นก็ว่าไม่ได้เหยียบขี้ตมแต่ทำไมแบบขี้ตมเตรียมนิ้วโป้เลยแบบงงมาก
นิ้วโป้นะ
นิ้วโป้โกลกโปแบบขี้ตัวแบบขี้ดินเหนียวน่ะแบบเละเอ็นเอ็นเลยแบบโอ้ยดีนะไม่ใช่
คือ คือจังไม่ได้ใส่เกิบนี่ล่ะ
ใช่แบบดีนะไม่ใช่น้ำขี้ฉีกอ่ะไม่งั้นโอ้ย เหยียบผ้าห่มหมุนอุ้ยปุ้ยเลยอุ้ยหลบดีกว่าเราเก่าเกินไปเรายังไม่ได้แต่งหน้าเรา
คอยอยากรู้ว่าเจ้าเก็บได้ไปเก้าอี้นี่
บ่ได้มัน
กะถือให้บักโดนแล้วก็เก็บบ่ได้คือเก่า
วางเออได้แล้ว เก้าอี้เกิดพร้อมคนประตูเอาขอบคุณน้องหมอนอิงที่เป็นห่วงไปขึ้นหน้าก่อนเราอยากอายเขาเราเก่าเรายังไม่แต่งหน้า
แล้วนี่ล่ะ
เราเอาแป้งไปดึกใส่หน้าก่อนอุ้ยเจ้าของยังพอมีแป้งอยู่
มันเริ่มหลืนออกแล้วเดี๋ยวหนูก็จะไปตื่มคือกัน
เออนั่นแหละแบบเอาแป้งไปรวยใส่เนี่ยจักหน่อย
ด้วยใส่เนาะ
เดี๋ยวไปเอาแป้งดึกใส่หน้าสักคราวก่อนพี่น้องพบพ่อกันใหม่คลิปหน้าเด้อไปแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะคะไปแล้วบ๊ายบายนะคะ ประชุมเสร็จแล้ว เออนั่นนั่นนั่นขอเพลงกันแล้วบัดนี้ทั้งนั้น